ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะผมช่างกดนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับผมมาดูวิธีการรับคมดอกสว่านง่ายๆสไตล์ช่างกดทำยังไงไปดูครับ ผมนี่คือดอกสว่านนะครับผมที่หักนะเห็นไหมเห็นปลายไหมครับ แล้วก็นี่คือยังไม่พร้อมเจาะนะครับผมวิธีเจียบางครั้งอะ ที่เราจะรับคมมานะครับผมอาจจะเจียข้างนี้มากกว่าข้างนี้มากกว่าก็มีเทคนิคง่ายๆครับผมโดยการใช้น็อตนะครับผมแบบนี้2ตัวแบบนี้ครับผม เห็นไหม ในการทาบหัวสว่านในการเวลาเรารับคมนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยเราก็ทำการแต้มอันนี้ให้ติดกันก่อนนะครับผมแต่ให้ลักษณะ มุมตรงนี้เท่าเสมอกันนะครับผมแล้วก็แท็กตรงกลางเนี่ยเห็นไหม แท็กติดกันไว้ก่อน ผมพอเราแท็กเสร็จก็จะได้ลักษณะชิ้นงานเป็นแบบนี้นะผมติดกันอยู่เลยเห็นไหม นี่นะครับผมเห็นไหม ก็ก่อนอื่นเลยที่เราจะเจียหรือรับคมดอกสว่านนะครับผมก็ต้องมีน้ำนะครับผมอันนี้ผมไม่มีสว่านผมจะใช้ไฟเบอร์ในการเจียนะครับ นี่นะครับผมก็วิธีการก็นี่มีน้ำนะครับผมเอาไว้คอยจุ่มนะครับผมเจียไปจุ่มไปนะผมเพื่อไม่ให้มันร้อนเกินไปมันจะได้ไม่กรอบนะครับผมก็แบบนี้เลย เริ่มใช้ได้นะครับผม ครับผมก็วิธีการเช็คนะครับผมก็ว่าได้หรือยังนะผมก็จะทำการดำดอกสว่านนะผมชนมุมแบบนี้นะครับผมอันนี้คือยังไม่ได้นะครับผมเราก็จะรู้ว่าฝั่งไหนมากไปนะครับผมเวลาเจียก็เจียไปจุ่มไปนะผมเพื่อไม่ให้มันร้อนจนเกินไปนะครับผม นี่ครับผมก็จะได้ลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ชนสนิทนะครับผมอันนี้คือใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเจาะเลยนะครับผม ก็อันนี้คือใส่สว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวเรามาลองเจาะกับนี่เลยเหล็กเลยนะครับผมว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับผม นี่นะผมนี่เห็นไหม หักดอกนะผมที่เจาะไม่เข้าหรือว่าดอกที่หักแล้วก็กลับมาคมเหมือนเดิมนะผมก็ในการใช้เทคนิคง่ายๆแบบนี้นะผมนี่ ครับผมดู สนิทนะครับ เปี้ย นะครับผม นี่คือระยะมุมปลายดอกสว่านนะผมที่จะเจาะเหล็กนะนี่อยู่ครับ
ครับ ยิ่ง การที่มันไม่เข้านะมัน
ก็สำหรับท่านใดนะผมชอบเทคนิคเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะผมหรือเคล็ดลับแบบนี้ก็อย่าลืมมาช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับผมด้วยนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ